อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ชะนีหาทำวันนี้นะคะเรามาคนเดียวแล้ว ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงนี้นะคะ เราแล้วก็อ่อมแก๊งแบบ Family เราก็คือมีคุณภูมิด้วยนะทุกคน แล้วก็พี่เราพี่ชายเรานะคะ ชื่อพี่ชู แล้วก็พี่คิริน ก็คืออยู่ในแก๊งเกม ROX นะคะ เป็นเกมที่คือไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นกระแสมากแค่ไหน แต่ว่าเราอะเล่นมาตั้งแต่ช่วงวันแรกๆ คือเราก็เป็นชะนีคนหนึ่งที่พอพี่ๆเราเล่นเนาะเราก็เลยแบบคอยเล่นด้วยก็ได้อะไรเงี้ย แล้ว ROX เนี่ยหรือ Ragnarok เนี่ยเราอะเคยเล่นกับพี่ชายเรามาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเราเด็กมาก คือเรากับพี่ชายอายุห่างกันพอสมควร คือนางรู้เรื่องแต่เราอะแบบเฮ้ยอะไรอะอะไรคือการขายของอะไรคือการฟาร์มอะไรเงี้ยไม่ get นะทุกคน พอตอนนี้เราก็โตมาประมาณหนึ่งแล้วเนาะเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเกมมันเป็นแบบนี้เราพอได้เล่นแล้วมันก็แบบเฮ้ย I love อะซึ่งมันก็เป็นเกมที่ฮิตนะแบบเป็นเกมในตำนานเกมหนึ่งถ้าทุกคนเห็นก็จะแบบ รู้ว่ามันมีมาหลายเวอร์ชันมาก ROX RO อะไรก็ไม่รู้เยอะอะนั่นแหละ วันนี้เราก็เลยถือโอกาสนะคะ คือเราก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่ามันจะมี activity ที่ต้องทำต่อวันเนี่ยแบบซ้ำเดิมอะเหมือนเป็น routine เลยอะว่าถ้าทุกคนเข้าเกมมาปุ๊บต้องทำอะไรบ้าง เราก็เลยอยากจะมาแชร์มือใหม่นะคะ ใครที่เพิ่งเล่นเกมนี้เลยนะคะ ต้องดูเลยคลิปนี้ เพราะว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่คุณตกหล่นไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอะไรที่เราตกหล่นใครดูคลิปนี้เรารู้ก็ช่วยพิมพ์บอกด้วยนะเดี๋ยวเราจะพาไปทำ one day ใน ROX นะคะ ก็คือ 1 วันใน ROX เนี่ยควรทำอะไรจบประมาณไหน แล้วก็นอกนั้นก็ไปฟาร์มไปขุดแร่ตามอัธยาศัยได้เลย ทุกคนเริ่มแรกนะคะ พอเราวาร์ปมาที่พอนเทล่านะคะพอนเทล่าเนี่ย ก็คือเมืองที่เป็นเรียกว่าเมืองหลักก็ได้ ปุ๊บ อย่างแรกถ้าทุกคนเล่นตอนก่อนเที่ยง แบบ 11:50 อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เดินมารอนี่เลยเตง ตอนนี้ก็ 11:59 ได้แล้วใช่ไหม 58 59 เราก็เดินมารอตรงน้ำพุนี้เลยนะคะ เพราะว่า น้ำพุนี้ตอนเที่ยงตรงกับ 2 ทุ่ม นางจะให้อันนี้ทุกคน รับ blessing เนี่ยขวามือนี้ Odin blessing จะขึ้นแบบ ปั้งขึ้นมาเลย หรือบางทีก็เต็มเลยก็เป็นไปได้ด้วย เนาะแต่ว่าหลักๆคือจะขึ้นเร็ว แต่ถ้าเราไม่ได้มาตรงเวลา มันจะขึ้นแค่ทีละ เขาเรียกว่าอะไร ทุก 30 วิขึ้น 10 อะไรประมาณนี้มาแล้วมาแล้ว เนี่ยวงที่พื้นนี่ทุกคนมาแล้วแบบวงนี้ก็คือเป็นวงเตรียมนะคะ เตรียมที่จะแบบปรูม โอเคค่ะ เที่ยงตรงแล้วค่ะทาดา นี่เห็นไหมจากโอดินเก่าเราตอนนี้ก็เป็นแบบ400กว่า ซึ่งมันก็ขาดอีกนิดหน่อยทุกคนนึกออกปะ มันเต็ม600ใช่ไหมล่ะ อย่างแรกทุกคนต้องเก็บโอดินนะคะสำหรับมือใหม่นะเพราะว่าโอดินเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งโอดินจะได้จากการมายืนนิ่งๆอยู่ใน pond เนี่ย1กับซ้ายมือ Diary Mission นะคะที่เขียนว่า Mission Board อะไรเงี้ย Mission Board ก็ถ้ากดไปง่ายๆนะคะเราก็อย่างนี้เลยไปที่ Mission Board คือเกมนี้ ค่อนข้างดีตรงที่มันสามารถกด auto ไปได้เลยเราไม่ต้องกดเองพอดีว่าเมื่อเช้าเราเผลอมารับแหละขอโทษเนี่ยเราก็กดรับ quest เนี่ยทุกอันนึกออกปะกดรับกดรับกดรับพอรับเสร็จให้เพื่อนๆสังเกตนะคะมันก็จะมีเนี่ย ตัวนี้ที่เป็นคูณ2บางคนก็จะได้วันหนึ่งแบบคูณ2 3อัน4อันหรืออันเดียวหรือบางคนก็ไม่ได้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันพอรับเสร็จเราก็ดูที่แถบซ้ายมือทุกคนแถบซ้ายมือนี้ก็จะเป็น quest ทั้งหมดที่เรารับมา ประมาณนี้นะคะเราก็คือ1คือเราต้องทำ quest ให้หมดให้ครบทุกวันเนาะเพื่อที่ว่าพอเราส่ง quest เสร็จเห็นไหมว่าเราจะได้โอดิน140แบบนี้นะคะแล้วโอดินก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้เราอาจจะไม่ทำให้ดูเนาะเพราะว่ามันอาจจะยาวเกินไปนิดนึงตอนนี้นะคะเราอยู่ในสายกับพี่ชูของเรานะคะทุกคนก็คือเมื่อกี้พอเรารับ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ถ้าใครซื้อ Kingdom Pass นะคะก็คือตรงนี้ เนี่ยมันก็จะมีเป็น quest ให้เราทำ แบบเป็นไปได้ก็ไปเช็คก่อนว่าเขาให้ทำอะไรบ้างเนาะพี่ชู ประมาณนั้นคือต้องดูควบคู่กันไปด้วยถ้ามี Kingdom ก็ดูไปด้วยจากนั้นส่วนเพื่อนๆอาจจะเห็นนะคะว่ามันมีรางวัล2เท่าใช่ไหมที่เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าแต่ละคนอาจจะมี1หรือ2หรือ3หรือ4ในแต่ละวันมันจะมีแบบไม่เท่ากันแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่วันด้วยถ้าแบบเวลน้อยๆก็คือเราก็ได้ยินมานะว่าถ้าเราเวลกำลังจะเต็มแล้ว แล้วเรามีคูณ2สมมุติว่ามี3อันให้เราอะไปทำ quest คูณ2 3อันนี้ก่อนแล้วก็ส่งแล้วก็กดส่งแค่3อันนี้ที่เป็นคูณ2เพราะว่า มันอาจจะทำให้เวลของเราอะ up เลยแล้วพอ up ปุ๊บเราก็วิ่งกลับมาดูที่บอร์ดอีกทีนึง แล้วมันมีความเป็นไปได้ที่ quest ตอนแรกที่เรารับมาที่เป็นสีขาวที่ไม่มีคูณ2อะมันจะขึ้นเป็นคูณมาแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกครั้งเสมอไปนะคะเพราะว่าเราเคยทำแล้วซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> ก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นการสุ่มทุกคนแต่ว่า มันก็ยังดีแบบอย่างน้อยก็ได้ลุ้นเนาะอันนี้เมื่อกี้เรื่องบอร์ดไปแล้วเนาะแล้วก็ เอาเป็นเรื่องกิลแล้วกันเราจะได้เปิดเลย ก็คือกิลถ้าเรามีกิลนะคะ เราก็เข้าไปที่กิลอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งเผื่อแบบมือใหม่ มีคนเชิญเข้ากิลไปหรือไปแบบไปอยู่สักกิลนึง แล้วแบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ควรต้องทำนะ เพราะว่ามีเสี่ยงที่จะโดนเตะออกจากกิลได้นะคะทุกคน เปิดเข้ามาหน้ากิลปุ๊บ มันก็จะเป็นข้อมูลสมาชิกอีเวนต์ใช่ไหม ซึ่งอันนี้ต้องพูดก่อนว่าที่เราต้องทำเพราะว่าเนี่ยหน้าข้อมูลเห็นป่ะมันจะมีคำว่าเงินทุน เท่านี้ตึ๊ดๆทุนซ่อมรายวัน 3,600 ก็คือเราต้องทำ quest guild เพราะว่าทุนซ่อมรายวันอ่ะมันคือค่าใช้จ่ายรายวันเนาะชู มันต้องจ่ายตลอด แล้วถ้าแบบไม่มีคนในกิลทำ quest เลย มันจะไม่มีเงินตรงนี้อ่ะก็มากดที่อีเวนต์นะคะ แล้วก็ซ้ายแรกเลยนี่อันนี้ guild order เห็นไหมว่ามันจะขึ้นมาเลย เพียบเลยแก เพราะเรายังไม่ได้ทำนี่เราก็กดอย่างโซ่นี้นะคะ เราก็กดไปว่า get คือพอกด get มันก็จะบอกเลยว่า ซื้อที่คนนี้นะแอลเบอร์ตา อันนี้ก็ที่เดียวกัน อันนี้ก็ที่เดียวกัน คือจะบอกว่าให้ดูก่อนว่าที่เดียวกันแค่ไหน เวลาซื้อจะได้ซื้อทีเดียวไม่ต้องเดินกลับไปกลับมา คนนี้ก็ตัวเดียวกัน คนเมื่อกี้คนละตัวแล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็ตัวเดียวกัน ส่วนแบบนี้ มันต้องซื้อที่ตลาดกลางหรือว่าเก็บเกี่ยวเอง ซึ่ง บางคนอาจจะมีกำลังซื้ออย่างเราเราก็อาจจะซื้อเลย เพราะว่า เราขี้เกียจไปเก็บถ้าอยู่ในกิลที่โอเคหน่อย มีกำลังหน่อยอันเนี้ยทุกคนอย่างเงี้ยเราไม่มีในตลาดกลางก็ไม่มีใช่ปะเราก็ไปกดขอความช่วยเหลือเลยค่ะป้ายก็วันหนึ่งก็ขอให้ทุกคนทำแบบให้ครบก็ยังดีกิลจะได้แบบโอ้ใหญ่โต คือความสำคัญมันคือเรื่องเงินด้วย แล้วก็สิ่งที่ทุกคนจะได้อะมันจะเห็นไหมเหรียญสีม่วงๆอันนี้นะ พอทุกคนทำ quest เยอะๆๆๆเข้า หรือว่าเข้าร่วมแบบ KVM ทำกิจกรรมนั่นนี่ในกิลมันจะได้เหรียญนี้ ซึ่งเหรียญนี้อ่ะอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้เนี่ย guild blessing ขวานี้นะคะ กดเข้าไป ทุกคนจะไปขอพรได้ ขอพรพวกเนี้ย อย่างเราเป็น wizard ใช่ไหม เราก็แบบ M attack เราก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยอย่างนี้ ส่วนสมมุติว่าเหรียญเราเยอะมาก ก็เหรียญนี้ก็สามารถไปอัพอาวุธเงาได้ด้วย ในตอนที่เวลเราเหมือนจะ60 ขึ้นไปมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะ แล้วก็เอาไว้ซื้อชุด PVP เนาะชุดกิลก็เอาไว้สำหรับแบบ PVP เลยโดยเฉพาะประมาณนั้น คือมันมีความสำคัญต่อเราเองด้วยทุกคนไม่ใช่แค่ว่าแบบทำเพื่อกิลอย่างเดียวนะคะอ่ะจบเรื่องกิลพอเราไปเช็ค quest board เนาะเช็ค quest guild เรียบร้อยปุ๊บ ต่อมาเราก็เดินตรงมาที่คนนี้เลยนะคะ Chamber of Commerce เนี่ยก็คือ COC แล้วก็กด COC Mission ซึ่งคุณคนนี้ก็จะให้เหรียญแบบว่าอย่างเหรียญแรกก็จะเป็นคาฟา เหรียญนี้เอาไปหมุนเอากระชับปองที่เป็นหัวทุกคน headgear สายชอบแต่งตัวเขาก็จะเลือกเหรียญนี้แหละมั้งนะคิดว่าเราเป็นสายหมุนอาวุธนะคะทุกคนเราก็เลยจะเลือก คนตรงกลางนี้ ที่เป็นคูอีเวนต์แล้วส่วนขวาสุดที่เป็นน้องแมวเนี่ยก็คือเป็นเหรียญที่เอาไว้หมุนเอาการ์ดแล้วแต่คนเนาะชูว่าจะแบบ จะชอบแบบไหนอ่ะคือบางคนก็เอาไปเขาเรียกอะไรอ่ะทำ quest นี้เพื่อเอาเหรียญไปขายก็ได้นะทุกคนเป็นการหาเงินอีกทางแต่อันนี้จะบอกว่าวันนี้ที่อัดเนี่ยมันเป็นประมาณวันที่อังคารใช่ปะก็มีคนแนะนำมาว่าให้เก็บ quest COC เนี้ยจนถึงวันอาทิตย์เนาะพี่ชูค่อยทำตอนวันอาทิตย์แบบเช้าสายบ่ายเย็นได้หมดเลย แค่ขอให้ทำก่อนแบบก่อนมันรีใหม่อะเอางี้ว่าถ้าใครสะดวกที่จะทำเลยก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่จะเลือกแต่ว่าถ้าใครที่เก็บได้จริงๆแบบบางคนไม่ได้รีบใช้เหรียญเงี้ยอย่างบางทีเราตัวเราเองเรามีบางทีเรารีบใช้เหรียญเราแอบมาทำเหมือนกันนะพี่ชู <laughs> แต่ถ้าไม่รีบจริงๆเก็บถึงวันอาทิตย์นะคะสมมุติว่าวันนี้วันอังคารหรือวันจันทร์เงี้ยเราเวลแบบ50แล้วพอไปวันอาทิตย์ มันก็อาจจะเป็นแบบเวล51 52อะไรเข้าไปแล้วซึ่งมันจะทำให้ EXP อ่ะมันคูณมากขึ้นก็คือดีแหละ เก็บไปก็ดีแหละแต่ถ้าเก็บไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรก็ทำเลยก็ได้ประมาณนั้นสำหรับคุณ COC จะบอกว่าอันนี้แอบแถมถ้าเราคุยกับเขาเยอะๆอะเนาะคุยกันเยอะๆมากขึ้นเราจะสามารถส่งกิฟต์ให้เขาได้ก็คืออย่างนี้ส่งกิฟต์ซึ่งเราอ่ะส่งครบแล้วทุกคนถ้าใครยังไม่ครบนะคะแต่ละตัวเขาก็จะมีของที่เขาชอบไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราเอารูปขึ้นให้ละกันว่า ตัวนี้ชอบอะไรซึ่งถ้าเราทำครบ100แล้วมันจะได้สมุดคู่มือนะคะแล้วก็ NPC ตัวนี้อยู่หลังสุดเลยมั้ง เกือบสุด นี่ก็คือพอเราครบ 100% COC Mission Check COC เขาชอบอันนี้นะคะอันหน้านี่เหมือนจะเป็นแบบเค้ก ซื้อตลาดกลางทุกคน โอ้วันละ 4,800 ถ้าใครไม่สู้ก็ซื้ออันนี้แนะนำซื้ออันนี้ ก็ส่งไปเรื่อยๆส่งทุกวัน อยู่พอนเทล่าแบบนี้ แล้วก็คาฟาอย่างเงี้ยก็ส่งได้เหมือนกันซึ่งข้อดีเลยข้อดีลืมเลยจริงๆต้องคาฟาก่อน ข้อดีของคาฟาก็คือถ้าส่งครบ100ช่วงแบบประมาณครึ่งๆอ่ะ นางจะให้หมวกที่เป็นหมวกคาฟามา เนี่ยเดี๋ยวนะเปิดให้ดูก่อนนี่หมวกนี้ ซึ่งหมวกนี้อ่ะพอเราใส่มันก็จะได้ค่านั่นนี่ใช่ไหมเป็น undead ว่าไป แล้วพอเราครบ100ทุกคนเราก็จะ warp ไปไหนก็ได้ แต่ว่ามันมี cooldown นิด ก็กดที่ลูกโลกนะคะ World Map แสดงถ้ำสมมติเราจะไป Underwater Cave เนี่ยเราก็กดตรงนี้เลยกลมๆนี้ที่เป็นรูป W กดไปปุ๊บมันก็จะ warp ไปเลยแกเหมาะสำหรับแบบล่าบอสหรือว่า ไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่ามันจะมี cooldown แป๊บหนึ่ง ประมาณแบบ20-30 นาที คนก็มาที่สมุดคู่มือนะคะ ก็จะเห็นรูปหัวใจ รูปหัวใจแบบนี้ก็คือ ให้ของขวัญได้หมดเลย แต่เรายังไม่ได้ให้นะ นี่คาฟาอันนี้คือสิ่งที่นางชอบ เผื่อทุกคนแบบจะเอาไปใช้นะ ส่วนเราให้ดอกนี้ ก็หาซื้อที่ NPC นี่ ซื้อที่ COC ได้เลย ประมาณนี้เลยเมื่อกี้ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องส่งของขวัญแล้วนะคะ ขยับมาอีกนิดนึง วนนี่ ชาบูแมน <laughs> ชาชูแมน คนล่าฝันนักล่าฝันเนี่ยทุกคน คนนี้ก็ส่งได้เหมือนกัน คือเราอะซื้อเขาให้เขาเป็นอย่างอื่น นี่นางชอบโมเดลแบบนี้ แต่คือแบบบางทีมันใช้เพชรแดงเนาะแบบเราอาจจะไม่สะดวกก็สามารถใช้ อีกเพชรหนึ่งแทนได้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ ชาชูแมนเนี่ยทำเสร็จปุ๊บ เธอจะได้บอร์ดนี้แก เราไม่มีนะ เพราะเรายังทำ quest ไม่เสร็จ นี่บอร์ดนี้แหละ บอร์ดที่คนนี้ขี่อยู่ คนสุดท้ายก็มาที่นี่ Rose Red Tavern นะ อยู่ซ้ายล่าง นางชื่อว่า Music Elf ก็กดที่นาง นางก็ส่ง gift ได้เหมือนกัน คนนี้เหมือนจะต้องปลดล็อกยืนด้วยกัน 5 นาทีป่ะชู คือถ้าใคร มากดแล้วมันไม่ขึ้นส่งของขวัญน่ะ ก็คือยืนรอ 5 นาที ก็กดส่ง gift คือตัวเนี้ยจะได้ buff เนี่ย พอเราคุยเสร็จเห็นปะเราจะได้อันนี้มา เราเป็นแฟนคลับเบอร์ อันนี้เป็นได้ Haste Increase 2%โอ้ใช่ ซึ่ง buff นี้จะสุ่มนะ บางทีเราได้ strength มาอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ใช้ก็มี แต่มันก็แบบสุ่ม 30 นาทีเนาะทูรอ 30 นาทีหมด ถ้ามันไม่ตรงสายอย่างเงี้ยก็ค่อยมากด แต่หรือมันตรงก็ต้องมากดทุกรอบทุก 30 นาที นี่นะคือคนนี้ นี่นางชอบอันนี้อะโลเวล่า ซื้อเลยทุกคนในตลาดกลางถูกไม่ไหว116 แล้วให้ทีละ 5 ครั้งต่อวันอะแป๊บเดียว เนาะพี่ชู 4 คนหลักๆ ก็คือคาฟา COC ชาชูแมน แล้วก็ Music Elf นะคะ อ่ะทุกคนหลังจาก quest board เนาะมีCOC มีให้ของขวัญแล้วก็กิล เรียบร้อยปุ๊บ ก็คือพอเราทำประมาณนี้เสร็จแล้วอะนะ มันก็จะเริ่มแบบเริ่มว่าง <laughs> เริ่มว่างด้วยนะ เราก็ไปกดที่ Carnival นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราทำครบ100เนี่ยเราก็จะได้ไอเนี่ยเพชรแดง500ได้หีบปลดหีบทุกๆเนี่ย20เวล ประมาณนี้ ซึ่งสิ่งที่เราสามารถทำได้แบบง่ายๆ ชิวๆทำเองอะไรเงี้ยนะ ก็จะมี Mission Board ก็คือที่เราบอกไปแต่ต้น แล้วก็ Guild Order ก็คือ Quest Guild ที่เราบอกไป ถ้าทุกคนทำครบ8อะไรเงี้ย มันก็จะปลดหีบข้างล่างมาเรื่อยๆแหละ ที่ทำได้อีกก็มินิเกม มินิเกมก็ดี เพราะว่าเราจะได้ขวดยาที่เป็น stamina มา ซึ่งมันก็เอาไว้แบบไว้ฉุกเฉินอะไรเงี้ยเนาะ วันละ2ครั้ง ถ้าเล่นเกิน2ครั้งก็คือไม่ได้อะไรแล้ว แต่เหมือนเล่นแบบเล่นเอาสนุกก็ได้ ซึ่งเซิร์ฟที่เราอยู่นะคะก็คือวาคิลี่เนมิซิสนะคะทุกคน ก็เป็นกิลที่แบบโอ้ยโด่งดังไม่ไหว มีแต่ตัว top ทั้งนั้นเลยที่ไม่ใช่เรา กิลเรา ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาไปงัดข้อ สมมติว่าไม่ได้ไปกับเพื่อนนะ สมมติคนที่ดูอยู่อะสมมติว่านั่งโต๊ะปุ๊บแล้วก็เซิร์ฟเรานะคะ คือเขาจะมีคนนึงยอมแพ้ แล้วอีกคนอะคือต้องกด คือไม่มันเพื่อความไม่เสียเวลาเนาะถ้าทุกคนแบบเล่นแบบแข่งอย่างเดียว มันก็คือไม่จบสักทีอะไรเงี้ยเขาก็จะยอมแพ้คนนึงสลับตากัน ตานี้ ตานี้สมมุติว่าเราเล่นกับ A A ชนะ เราก็ยอมหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ตาต่อไป A ก็จะยอมเรา แล้วเราก็จะชนะ <laughs> ประมาณนี้มันก็จะเป็น2แบบชนะ2พอดี ก็เป็นมารยาทนะคะทุกคน สละเวลานิดหน่อย จบมินิเกมนะคะพอจบมินิเกมอ่ะ เพื่อนๆก็จะได้อันนี้แหละ หีบทองขึ้นมาปุ๊บ OX ค่ะ ไปที่ OX OX ก็มันจะเปิดเป็นเวลา ก็คือ OX มันจะมีรอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเหมือนจะ 11 โมงถึงบ่ายอะไรประมาณนี้ แล้วก็รอบเย็น 5 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง อันนี้ทุกคนก็ต้องเล่นนะ เพราะว่ามันได้ทั้งเวลแล้วก็ job EXP ได้ทั้งคู่เลย ใช่ใช่แล้วเวลาเล่น OX นะคะ พอผิดมันจะให้ทุกคนเด้งออกไปอยู่ยืนข้างๆ เหมือนยืนฉี่ก็ให้เล่นต่อไป เพราะว่ามันยังได้ EXP อยู่สำหรับ OX เอาอันนี้ก็ต้องเล่นทุกวันนะ Carnival เนี่ย มีมินิเกม มี OX แล้วนะ มี Mission Board มี Guild Order แล้ว แล้วก็สุดท้ายที่แบบวันหนึ่งต้องควรทำ สุดท้ายก็คือ dungeon รายวันค่ะทุกคน กดขึ้นมานะคะ มันก็จะกดคำว่าไปทันทีได้เลยเห็นไหม มันจะวิ่งไปเอง dungeon รายวันเนี่ย มันอยู่ที่เลเวลแหละ ว่าตอนนี้แบบคนนั้นเลเวลเท่าไหร่ แล้วก็ลงอะไรได้ อยากหาของอะไร อยากไปช่วยใครอะไรเงี้ย แล้วแต่เลย แต่วันหนึ่งอะลง3ครั้งจะได้ของ สมมติครั้งแรกลงแมงทอง ก็จะได้ของจาก dungeon แมงทอง ครั้งที่2ถ้าไปลงที่คอแซเขาได้ของคอแซ แล้วก็ครั้งที่ 3 ถ้าใครเวลเยอะแล้วก็ไปโอซิลิสก็จะได้ของจากดันโอซิลิส พอครั้งที่ 4 ไปลงแมงทองก็คือไม่ได้อะไรแล้ว ไม่ได้อะไรเลย แบบ EXP ก็ไม่ได้ของก็ไม่ได้ ก็เหมือนแบบไปช่วยละกันเรียกว่าไปช่วยเพื่อนไปช่วยแบบบางทีคนในกิลเราอาจจะสู้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราแบบเบื่ออยากเล่นก็ไปลงเล่นๆขำๆกรุบๆใช่แล้วก็แบบพยายามไปกดเช็ค Quest Kingdom ด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยแกนี่ของเราเนี่ยอย่างของเราเขาก็บอกว่าเคลียร์ dungeon เซเวอร์อันนี้คือไอ้นี่เนาะไอ้แมงทอง ก็แบบ 6 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเคลียร์เสร็จแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ ก็จบไปเพราะเราไม่ได้ซื้อ แต่ถ้าคนที่ซื้ออ่ะมันจะ refresh ได้ข่าวว่า ก็ลอง refresh ดูแล้วมันอาจจะขึ้นว่าไปลง Corsair 5 4 3 อะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ชูว่าไป ก็ส่วนใหญ่ก็ให้ไปลงหาสิ่งที่เราอยากได้ก่อน เนาะสมมุติบางคนอาจจะทำของฟ้าอยู่ อยากได้แบบเริ่มแรกเลยก็อาจจะเป็นแมงทองใช่ปะ อยากได้หนวดแมงทอง เพราะว่าหนวดแมงทองหายากหนึ่งแล้วก็แพงก็ไปลงก่อน ไปลงให้ได้3ครั้งเลย จะได้แบบสุ่ม drop ถ้า Kingdom คือเพิ่งขึ้นมาว่าแบบให้ไปลงอย่างอื่นก็ค่อยไปลงอันนั้นต่อนะคะประมาณนี้ จากนั้นพอเราทำ อารมณ์นี้หมดแล้ว แล้วเรามีตรงนี้นะคะโอดิน สมมติว่าเรามี1,000 2,000ว่าไป เราก็ต้องไปเวลนะคะทุกคนต้องไปใช้โอดิน เพราะว่าโอดินจะทำให้ได้ stamina ตรงนี้เห็นไหมแท่งชมพู ตอนนี้เรามี 800 ทับ 4,000 ใช่ปะก็คือค่อนข้างน้อยมาก ถ้าแบบไปขุดแร่ก็ต้องใช้อันนี้ ไปตกปลาก็ต้องใช้อันนี้ ไป เนี่ยทุกคนกดที่ไลฟ์นะ เนี่ยทุกอย่างตรงเนี้ยคือมันต้องใช้ stamina หมดแล้ว คือถ้าเราเป็นแบบสายฟรีแบบเราอย่างเงี้ยเราไม่ได้เสียเงิน ไม่ได้เติมเงินอะมันก็ ทุกอย่างมันเขาเรียกว่าอะไร มันค่อนข้างต้องใช้ stamina ทำเองอะมันค่อนข้างน้อยอะทุกคนก็ต้องไปใช้โอดิน แล้วก็ เอา stamina นี้ไปใช้ต่อสมมุติว่าเราตอนนี้เรามีโอดิน เท่านี้อย่างเรา142คืออาจจะมีแบบมือใหม่หลายคนเนาะแบบอย่างเราก็เจอในกิลเราถามว่าแบบไปเวลไหนดี เราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ สีเขียวนี้แล้วก็แนะนำจุดอัพเวล เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย คือถามว่า แล้วจะรู้ได้ไง เพราะมันมีโคตรหลายตัวใช่ปะถ้าเราไม่มีใครช่วยเราจริงๆอ่ะ ก็แนะนำเลยว่าไปดูทุกตัว ถ้าเป็นไปได้ ก็มันไม่มีใครช่วยเราเราก็ต้องช่วยกันเองนะคะ ช่วยตัวเอง อะไรกันครับเนี่ย นี่ทุกคนพอเรากดอย่างที่บอกนะคะว่าเรากด ให้มันวิ่งมาใช่ไหมเมื่อกี้ แนะนำจุดเวลแล้วเราก็บอกว่าไปทันที มันก็จะวิ่งมาเลยไม่ต้องแบบวิ่งหาเองใดๆ เนี่ยทุกคนและนี้เป็นพี่ชูพี่เราเองนะคะก็ มาเวลด้วยกันเนาะก็มาดูตรงนี้กดแชทขึ้นมาแล้วก็กดรับแล้วก็ดูเลยว่าเนี่ยได้เยอะไหมก็ดูอย่างนี้อย่างเราได้ job แบบยังไม่เปิดโอดินอะ241อะทุกคนมันเยอะมากเลยนะเวอร์ปะคือมันเยอะมากมันเยอะมากทุกคนก็ลองเทียบดูแล้วกัน แต่ว่าอยากบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับ แบบเราเล่นมาสักพักหนึ่งเนาะก็คือควรเลือกตัวที่ให้ job เยอะกว่า job ก็คืออันเนี้ย สีฟ้าๆอย่างเงี้ย แล้ว EXP น้อยกว่าเพราะว่า เราจะได้เปลี่ยนคลาสไวๆนะคะก็คือสมมติว่าเราเล่น wizard ตอนแรกเราเป็น mage ถ้าเราเลือกตัวที่ job เยอะกว่า เราก็จะ job เต็ม50เร็ว แล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนตอนเวลแบบ35 36อะไรเงี้ยเนาะพี่ชูแล้วเวลามาสมมติว่าคนที่ยังไม่เคยใช้โอดินเนาะก็กดตรงนี้เลยถ้าเรารู้สึกว่ามอนตัวเนี้ยให้ค่าที่เราต้องการและเราก็ไม่ได้มีคนมาแบบมาแจมเยอะมากก็กด on Odin ปึ๊บประมาณนี้ซึ่งเวลาเราเปิดโอดินเนี่ยเราก็จะได้เซนนี้5เท่า EXP 5เท่าอัตราการ drop 5เท่าแล้วก็ได้รับ stamina ก็คือโอดินเนี้ยมันจะมาเพิ่ม stamina นี้ที่เราบอกไปเมื่อกี้ ก็1วันใน ROX นะคะก็ประมาณนี้มันอาจจะดูงงๆเยอะๆนิดนึงแต่เดี๋ยวในแบบใต้คอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวเราเขียนเป็นข้อไว้ก็ได้ว่าทำอะไรบ้างแล้วก็ดูไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวพอทำจนชินอ่ะเราก็จะรู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างเพราะตอนแรกเราก็อองๆเหมือนกันทุกคนหวังว่าแบบจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่เนาะคอมเมนต์อะไรพูดคุยมาได้เลยแบบอยากเล่นด้วยแต่ก็อาจจะลำบากในเรื่องของเซิร์ฟนิดนึงเพราะว่าได้ข่าวว่าเซิร์ฟแบบแน่นเวอร์แน่นทุกวัน ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีเนาะสำหรับสายเกมเมอร์นะคะเรามี stream ไว้ด้วยแต่ก่อนก็มีเกมอื่นๆไปดูได้อยู่ท้ายๆหน่อยสำหรับวันนี้ชะนีหาทำต้องลาไปก่อนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยแต่วันนี้สวัสดีค่ะเจอเลย